โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์โตโตโยต้านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้งานเครื่องเสียงนะครับ ของรถ Toyota Majesty นะครับ คันนี้จะเป็นพรีเมียมนะครับ เป็นตัวรองท็อป เรามาดูกันว่าองค์ประกอบของเครื่องเสียงมีอะไรบ้างนะครับ นอกเหนือจากหน้าจอตรงนี้ ท่านก็สามารถควบคุม เครื่องเสียงนะครับ ได้ที่พวงมาลัยนะครับ โดยใช้ปุ่มควบคุมทางด้านล่างนะครับ ซึ่งจะควบคุมเครื่องเสียง volume นะครับ ลดเพิ่ม voice recorder ก็คือการสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็ทางแถบขวานะครับ เป็นโหมด แล้วก็เปลี่ยนช่องเปลี่ยนเพลงนะครับ เป็นต้นนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนนี้กันดีกว่านะครับ ในส่วนนี้ ของรถเนี่ย เวลาที่เรา start up มาแล้วเนี่ย มันจะมีในส่วนของคำเตือนนะฮะ ก็ให้กดถัดไป continue นะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าปุ่มประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะ ดูปุ่มกลมก่อนละกัน ปุ่มกลมทางด้านฝั่งนี้ก็คือเปิดปิดนะครับ เปิดปิดในเรื่องของ ตัวเสียงแล้วก็ระบบการทำงานนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนช่อง สมมติว่าเราเปิดวิทยุเสร็จปุ๊บเราก็กดเปลี่ยนช่องได้ อันนี้คือจะเปลี่ยนช่องที่เราล็อกไว้ นะฮะ ล็อกไว้นะครับ ต่อมาครับ ต่อมาย้อนกลับไปดูทางด้านบนครับ ทางด้านบนจะเป็นช่องใส่แผ่นนะครับ แล้วก็เอาแผ่นออกนะครับ ปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home กดมาก็จะเป็นหน้านี้ หน้านี้คือหน้า Home นะฮะ หน้านี้คือหน้า Home ต่อมาเมนู เมนูกดมามีอะไรบ้าง กดดู Audio นะครับ Audio คือการปรับแต่งเสียงนะครับ การปรับแต่งเสียง ทีนี้วิธีการปรับเปลี่ยนวิทยุถ้ามาหน้านี้เป็นยังไงบ้าง อ่ะ เราอันนี้คือ preset คือเป็นช่องที่เราล็อกไว้ นะครับ Station list ก็คือจะเป็นในส่วนของสถานีที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้ที่รับช่องสัญญาณชัดที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีเกือบทุกช่องแหละนะครับ Manual อันนี้คือคนส่วนใหญ่ชอบใช้การนี่ก็จิ้มเลย จิ้มเลย พอจิ้มเสร็จปุ๊บนะฮะ จิ้มเสร็จปุ๊บ ถ้าเราดูแล้วมันยังไม่ใกล้เคียงกับที่เราตั้ง นี่เราก็กดแต่งมาหน่อย นี่ อ่ะ มันก็จะได้ช่องนะ ได้ช่องตามตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็เปิด volume test หน่อย โอเค ชัดแล้วใช้ได้ อ่ะ ต่อมาในเรื่องของตัว option นะ option ก็จะมีอะไรในเรื่องของ FM radio มันก็มีชื่อนะ ชื่อสถานี ต่อมาก็ sound การปรับตั้งของเสียง อันด้านบนก็มีอะไร เสียงแหลม เสียงกลาง เสียงทุ้ม แล้วแต่ชอบ ฟังก์ชันที่ 2 ก็คือเป็นในส่วนของตัวปรับแต่งแยกเสียงนะครับ ทิศทางของลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 เป็น Auto Sound Levelizer ก็คือระบบที่เครื่องเสียงจะค่อยๆเร่งดังขึ้นตามความเร็วของรถที่วิ่งไปนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนแรก อันบนสุดย้อนกลับมาในเรื่องของเมนูนะฮะ เมนูของเครื่องเสียงประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่ไฟสว่างสว่างนี้คือ FM นะ FM นี่พอดีมันสว่างไปนิดนึงนะฮะ FM นะครับ ตอนนี้มี 2 ช่องนะ มี AM มี USB มี Bluetooth มีเชื่อมต่อ Miracast ของ Android แล้วก็มีทางด้านขวานี่ก็คือมี Auxiliary นะฮะ เป็นอุปกรณ์เสริม นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว อันนี้หมดไปหมดไปนะ audio ก็คือมาในส่วนของหน้าช่องทางออกของเสียงนะครับ ที่ท่านเปิดไว้ล่าสุด info บอกอะไร info จะบอกเกี่ยวกับเรื่องทริปในการเดินทางฮะ ก็คือเนี่ยมี history มีย้อนกลับไปดูได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยการเดินทางของเรากินน้ำมันขนาดไหนอะไรยังไงนะก็เคลียร์ได้ เคลียร์ได้ นะครับ info เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องข้อมูลของรถนะฮะ ต่อมาปุ่มทางฝั่งซ้ายมีอะไรบ้างก็นี่เปลี่ยนช่องเปลี่ยนเพลงเนี่ยเราคุ้นๆกันอยู่แล้ว แล้วก็ phone โทรศัพท์มือถือนะครับเผื่อว่าจะไว้เชื่อมต่อ อันนี้คือเวลาที่เราจะเชื่อมต่อบลูทูธทุกครั้งเราก็กด yes ทุกครั้งนะฮะแล้วก็ทำการค้นหาชื่อบลูทูธ Car Multimedia นะครับ ต่อมาในส่วนของแอป แอปมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นแสดงสถานะในส่วนของตัวแอปที่มันเป็นเราเชื่อมต่อ MirrorLink Miracast ไว้ นะครับ ก็คือเป็นการกดเช็คว่าเครื่องเสียงอันนี้มันมีแอปพลิเคชันอะไรที่มันสามารถใช้งานได้บ้างนะครับ แล้วก็นอกนั้นมันก็ใช้งานง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ ที่เหลือคุณก็ลองเข้าไปศึกษากันดูนะฮะ นี่ก็เมนู phone setup info phone ก็คือเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธอย่างที่บอกไป นะครับ แล้วก็ ในส่วนของแอปพลิเคชันก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เลยนะเหมือนเมื่อกี้เลย นะ info ก็คือเป็นในส่วนของตัวนี่ เหมือนเปรียบเทียบกับปุ่มพวกนี้เลย เพียงแต่ว่ามันไปอยู่บนหน้าจอแค่นั้นเอง หน้าจอเมนู Setup นะ Setup มีอะไรอ่ะ Setup อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญอ่ะถ้าใครอยากจะรู้เพิ่มก็ดูต่อนะครับ มีอะไรบ้างก็ตั้งนาฬิกา นี่ตั้งนาฬิกา มีออมแสงไหม มี GPS หรือเปล่า อันนี้เราก็ดูแล้วก็ 24 ชั่วโมงส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็น 24 ชั่วโมงกัน นะครับ Time Zone ของเราประเทศไทยอยู่แล้ว GMT บวก7ก็ถูกแล้วนะครับ ต่อมาภาษาเลือกอะไรได้ โอ้โห เต็มไปหมดเลยภาษาไทยก็ได้ นะครับ ภาษาไทย นะครับ แล้วก็ มาตั้งค่าภาษาสี สีธีมหน้าจอ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะจะเอาสีอะไร ส่วนตัวอาจารย์โตชอบสีนี้ มันก็ไม่แสบตาดี อันนี้คือสาเหตุที่เลือกเพราะมันไม่แสบตา เราขับขี่ต้องปลอดภัยนะครับ เสียงปี๊บ จะให้มีหรือปิด หน่วยการวัด ของรถเป็นกิโลเมตรต่อลิตรไหมนี่เป็นกิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้วมีตุ่มสีฟ้าๆอยู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานี่ดูลบประวัติการใช้งานแป้นพิมพ์อะไรต่างๆ แล้วก็ดูลบข้อมูลส่วนบุคคลอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็ดู ข้อมูลรุ่นมันก็มีหลายฟีเจอร์นะที่บางทีท่านก็จำเป็นต้องรู้ หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ แต่มีไว้ก็ดีเหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลัง นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องมองรอบคันให้ด้วยนะกล้องมองรอบคันด้วยนะฮะวิธีการดูกล้องนะครับ ทีนี้วิธีการดูกล้องรอบคันดูยังไงนี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้กดปุ่มนี้ วิวปุ๊บ ก็มองรอบคันได้ พอกล้องมองรอบคันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่าเราจะเลือก มอง นะครับ แบบไหนอะไรยังไงกล้องตั้งเป็น auto ไหมหรือว่าจะตั้งให้เปิดแบบ manual ก็ได้ อันนี้ก็มองด้านหน้า อันนี้มอง รอบคัน 360 วิธีการมอง 360 เอ้ยทำไมอาจารย์มันมองด้านบนได้ด้วยเหรอกล้องอยู่ตรงไหน มันใช้การประมวลผลภาพจากกล้องด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง มาเป็นภาพนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของตัวกล้อง เราก็เปลี่ยนได้นี่เปลี่ยนโหมดได้กดสวิตช์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดูมือดูมือดูมือขวามือโอเคดู เปลี่ยนได้ หนึ่ง สองดูได้สองฟังก์ชัน อันนี้ดูเวลาที่จะเลี้ยวนะฮะ อ่ะโอเคก็ จบแล้ว โอเคก็จบแล้วในส่วนของการแนะนำวิธีการใช้งานของตัวเครื่องเสียงในรถToyota Majesty นะฮะคันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะเป็นรุ่นรองท็อป นะครับตัวพรีเมียมกับ ท็อปแกรนเนี่ยก็จะต่างกันหลายอย่างเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพ็กเกจ telematics นะฮะก็คือไว้ติดตามรถได้ Navigator แผนที่นำทางนะครับแล้ว 12 ลำโพงนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัว กระจกมองหลังตัดแสง หรือว่าเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางต่างๆ ซึ่งจะมีในรุ่นแกรนรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ก็ทุกท่านถ้าใครมีคำถามอะไรเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านใต้เขียนมาเยอะๆ แต่ถ้าเขียนแล้วกลัวจะได้คำตอบไม่ทันใจโทรมาคุยกันข้างล่างมีเบอร์ ทุกคลิปมีเบอร์ เพราะคลิปทุกคลิปผมต้องการให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับ ไม่มีเจตนาอื่นต้องการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ stay safe ทุกท่านนะครับ enjoy กับการใช้รถมีความสุขในทุกๆวันรักษาสุขภาพ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ